สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Puzzle Trade ช่องวิเคราะห์กราฟราคา Bitcoin และเหรียญคริปโตเคอเรนซีครับ วันนี้จะเป็นคลิปวิเคราะห์ Bitcoin ครับ แล้วก็ Bitcoin Dominance จะมาพูดถึงเรื่องเทรนด์แนวโน้มนะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่อง pattern ครับสำหรับ pattern ครับตอนนี้ของ Bitcoin เนี่ย ผมมองว่า Bitcoin ยังอยู่ในขาขึ้นอยู่ แล้วเราอาจจะมองได้ว่ามันฟอร์มเป็น Channel แบบนี้นะครับ ซึ่งเส้นบนของ Channel เนี่ยทำที่เป็นแนวต้านเส้นล่างเป็นแนวรับ นั้น target ของ Bitcoin ตอนนี้ครับ ผมมองว่ามันคือเส้นบนของ Channel ที่ราวๆห้าหมื่นสามพัน ถึง ห้าหมื่นสี่พัน เหรียญครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเราไปได้จากแนวต้านของ ห้าหมื่น เหรียญออกมานะครับ แต่เราไม่ได้เบรกออกมามากขนาดนั้นครับ เรายังอยู่ในโซนที่ยังมีแรงขายจาก ห้าหมื่น เหรียญเข้ามานะครับ ซึ่งถ้าเราดูใน indicator ครับ อย่างเช่น volume เห็นว่า volume นะครับ เริ่มลดลงเรื่อยๆ แล้วถ้าดูใน volume oscillator เห็นได้ว่านะครับ ต่อให้เรามีการ break จาก ห้าหมื่น เหรียญที่เป็นแนวต้านที่สำคัญมากๆนะครับ สิ่งที่ผมอยากเห็นครับคือ volume นะครับที่โดดขึ้นมา แต่ว่าเรายังไม่มีแท่ง volume แบบนั้นเลยครับเห็นได้ว่าในกราฟ Bitcoin เนี่ย ต่อให้ราคานะครับมีซีรีส์ของ high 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 low แต่ว่าใน volume เนี่ยมันยังเป็นซีรีส์ของ lower high อยู่นะครับ นั้นตอนนี้ครับ สิ่งที่ผมอยากเห็นนะครับ ก็คือราคาที่โดดขึ้นมาพร้อมกับ volume ครับ แล้วก็ราคานะครับควรจะ break ออกไปแล้วออกให้ห่างจากโซน ห้าหมื่น เหรียญนะครับ ไม่อย่างนั้นนะครับ ถ้าเกิดราคาเนี่ยยังไม่มี volume เข้ามา มีความได้สูงที่มันจะมีการ break down กลับลงมาครับ ซึ่งจะเป็นอะไรที่ค่อนข้าง bearish มากๆ เนื่องจาก ห้าหมื่น เหรียญเนี่ยเป็นเส้นที่สำคัญมากๆครับ ถ้าเรามีการ fake out จากเส้นนี้ครับ บอกถึงแรงขายที่รุนแรงมากจากเส้นนี้ครับ ต่อให้เรามีการ break ขึ้นไปแล้ว ก็ยังมีคนเข้ามา short ซึ่งก็จะเป็นอะไรที่ bearish มากๆครับ ถ้าเรา fake out จากโซน ห้าหมื่น เหรียญ อีกอย่างครับ ถ้าผมลากตรงนี้ลงมา แล้วลากอีกเส้นหนึ่งครับ ข้างบนนี้เห็นได้ว่ามีอีก pattern หนึ่งครับ ที่อาจจะฟอร์มอยู่ในกราฟ Bitcoin ก็คือ rising wedge แบบนี้ครับ ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้จริงนะครับ ถ้า pattern เนี้ยเป็นจริง เราอาจจะฟอร์มเป็น divergence ตรงนี้ใช่ไหมครับ เห็นว่ามันฟอร์มเป็น bearish divergence ณ แนวต้านของเส้น trend line ของ rising wedge ครับ แล้วก็ตรงนี้งั้นสัญญาณนี้ครับอาจจะบ่งบอกถึงการเด้งกลับของราคาครับ จากเส้น trend line ด้านบนลงมาที่เส้นแนวรับด้านล่างครับ แต่ระหว่างการเด้งกลับนะครับ เราก็พอจะมีแนวรับอยู่เนื่องจากราคาเนี่ยเบรกจากเส้นแนวต้านหลายๆแนวขึ้นมานั้นเส้นแนวต้านพวกนั้นครับ อาจจะเปลี่ยนเป็นแนวรับให้กับ Bitcoin เส้นแรกคือตรงนี้ครับ สี่หมื่นสามพัน สี่หมื่นเก้าพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด เหรียญนะครับ ถ้าราคา Bitcoin เนี่ยมีการเด้งมาครับ อาจจะเด้งขึ้นจากเส้นนี้ครับ แล้วผมมองว่าถ้าเรายังไม่มีการเบรกเส้นนี้ลงมาครับ ตัว divergence ตรงนี้ครับ ก็อาจจะยังไม่มีการ play out นะครับ ถ้าลองลากตรงนี้ออกมา ตรงนี้ก็มีอีกเส้นแนวต้านหนึ่งครับ ที่ผมมองว่าสำคัญมากๆสำหรับ Bitcoin เนื่องจากมันอยู่ในโซนเดียวกับ อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็เป็นเส้น ศูนย์จุดห้า Fibonacci retracement นะครับที่เราได้ break ออกมา นั้นถ้าเรา break เส้นนี้ลงมาครับ มันหมายถึงการ break จากเส้น trend line นะครับของราคาในขาขึ้น เส้น ศูนย์จุดห้า Fibonacci retracement ครับ แล้วก็เส้น อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย นั้นถ้าเรา break เส้นนี้ลงมาครับ จะเป็นอะไรที่ bearish มากๆสำหรับ Bitcoin ครับ อยู่ที่ราวๆ สี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสามสิบเก้า เหรียญครับ นั้นสิ่งที่ผมอยากเห็นตอนนี้ครับ ก็คือ Bitcoin ครับมีการ break ออกจากเส้นแนวต้านของ Rising Wedge ครับ ด้วยพร้อมกับ Volume แล้วก็ทำการ invalid ตัวของ Divergence ตรงนี้ครับ ต่อมาครับเป็นเรื่องของ Bitcoin Dominance บ้างครับสำหรับ Bitcoin Dominance ครับ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในตลาดขาลงอย่างชัดเจนครับ เห็นว่าราคาครับมีซีรีส์ของ lower high แล้วก็ lower low ทีนี้ครับราคามีการ pull back ลงมาที่เส้นแนวต้านครับ แล้วก็ถูกแรงขายจากเส้นนี้เนี่ยดิ่งลงมา นั้นตอนนี้ครับสำหรับ altcoin หลาย ๆ ตัวเนี่ยผมมองว่าอ่าตอนนี้ครับตลาดเนี่ยอยู่ใน altcoin season อีกรอบหนึ่งครับ ซึ่ง Bitcoin Dominance ครับอาจจะตกลงมาได้ถึงเส้นแนวรับด้านล่าง สอง แนวนี้ครับ ที่ราวๆ สี่สิบเอ็ดจุดห้าหนึ่ง ถึง สามสิบเก้าจุดห้าสาม เหรียญครับ แต่ถ้าเราลองดูนะครับในรอบที่แล้วเนี่ยเห็นว่าเรามีpattern ที่ค่อนข้างคล้ายกัน ก็คือเรามี altcoin market นะครับ altcoin season ที่ราคา Bitcoin Dominance มีการดิ่งลงมา จนถึงเส้นแนวรับเดียวกันตรงนี้นะครับ คือ สามสิบเก้าจุดห้าแปด เหรียญ แล้วราคามีการเด้งขึ้น มีการตกมาอีกรอบหนึ่งครับ แล้วมีการเด้งขึ้นอีกรอบ ฟอร์มเป็น W pattern อันใหญ่นะครับ ซึ่งเรามีการ break out จากนั้นตอนนี้ครับ เราก็เข้าสู่ Bitcoin season นะครับ นั้นตอนนี้ครับผมคิดว่าตลาดนะครับ อาจจะมีการ repeat pattern เดิมก็คือตกลงมาที่แนวรับตรงนี้ครับ แล้วมีการเด้งกลับนะครับ ฟอร์มเป็น W pattern อันใหญ่ break ออกจาก neckline ครับ หรือว่า สี่สิบเก้าจุดสามเจ็ด จากนั้นครับ ถ้าเกิดเหตุการณ์นี้จริงๆครับ ที่ราคา Bitcoin มีการ break จาก Bitcoin นั้นมีการ break จาก สี่สิบเก้าจุดสามเจ็ด นะครับ ผมมองว่าจะเป็นอะไรที่ค่อนข้าง bearish สำหรับ altcoin หลาย ๆ ตัวครับ มันไม่ได้ bearish ใน term ของราคาที่จะตกนะครับ แต่มันจะเป็นการ bearish ใน term ของ Bitcoin ครับ ที่จะพุ่งนำ altcoin หลาย ๆ ตัวขึ้นไป ซึ่งนี่คือสิ่งที่ผมเห็นนะครับ ในกราฟของ Bitcoin แล้วก็ Bitcoin Dominance ครับ ใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ ๆ ที่ผมจะได้ให้ทุกวันนะครับ